สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า พบพ้อกับหมอลำทำเกษตรอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะณสวนเกษตรผสมผสานหรือสวนหมอลำทำเกษตรจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิง ผลงานการตัดแต่งนาบัวหรือว่าเฮาทำสาวให้กับบัว พันธุ์นี้เป็นพันธุ์บัวหลวงนะคะ อายุการตัดแต่งสิอยู่ที่สองเดือนเต็มหนึ่งเดือนกว่าๆที่ผ่านมาหมอลำทำเกษตร เคยลงให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเป็นคลิปนาบัวทำเงิน มื้อนี้เฮามาตามเบิ่งผลค่ะเพราะว่าอีก หนึ่งอาทิตย์ ฝักบัวก็สิเริ่มออกสู่ตลาดแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่า ผลผลิตเฮาสิได้น้อยได้หลายปานใด มาเบิ่งบรรยากาศสดๆในเช้ามื้อนี้กันเลยนะคะ เลาะสองขอบข้างเฮาก็สิปลูกเป็นพวก พืชผักพืชพันธุ์ธัญญาหารหลายอย่าง ก็สิปลูกไว้สองขอบข้างนะคะ สิมีเบิดสุหมองสุบอนเลยเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งสวนทั้งพูนค่ะไปเบิ่ง ดอกบัว สวยๆเดี๋ยวนี้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะหอมกรุบถีบกรุบแดนเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตามมาเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องดอกบัวค่ะ หอมตลบอบอวนเลย ออกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆค่ะ งวดนี้สิทำเงินให้หลายบาทเติบอยู่ นาบัวนี่พื้นที่สิอยู่สองงานค่ะพี่น้อง ก็สิมีอีกแปลงหนึ่งที่กำลังขึ้น แล้วก็มีลูกค้าสั่งขึ้นมาว่า ให้เอาไหลบัวขึ้นให้เพื่อไปเพาะพันธุ์ เพื่อไปปลูก เดี๋ยวคาดว่าคือสิเป็นอาทิตย์หน้า อีกแปลงหนึ่งข้างบนนั่นพอสิพ่อออกนะคะ แต่ถ้าเป็นออกดอกออกฟักแล้วแนวนี้บ่แนะนำให้มีการดึงไหลบัวออก หรือไปขยายพันธุ์ต่อเพราะว่ามันสิมีผลกระทบต่อฝักบัว แล้วก็สิมีผลกระทบต่อหากต่อเหงาเขาเจ้านำนะคะ สิมีผลต่อการออกหมากออกดอก ก็บ่แนะนำให้ พี่น้องมาขยายพันธุ์ในช่วงที่เก็บดอกเก็บฝักจังซี่นะคะ บัวพันธุ์นี้เป็นบัวหลวงค่ะพี่น้องบัวหลวงพันธุ์กินฝักเป็นบัวเกษตร เจ้าของสวนเพิ่นเจ้าของแปลงเพิ่นเพิ่นก็สิพ่นน้ำหมักทุกห้ามื้อ สูตรเพิ่นก็สิมี ฮอร์โมนไข่สองซ้อน ฮอร์โมนผลไม้สุก ก็สิเป็นหมักหมี่หมักม่วงหมัก โฮงสุกในสวนเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิหมักไว้ ก็สองช้อนแกงคือกัน แล้วก็นมอีกหนึ่งกล่องแนะนำว่าให้เอาเป็นนมสดพาสเจอไรซ์ หรือว่าสิเป็นนมจืดก็ได้นะคะเพิ่นก็สิผสมใส่กับน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็ตกตอนแลงมา ส่ำห้าโมงแลง ลมสิปล่อยๆ เพิ่นก็สิพ่นค่ะ สิพ่นทุกห้ามื้อ สิเฮ็ดให้รสชาติของบัวนี่หวาน กรอบ แล้วก็นิ่มนำ ผลผลิตเฮาสิออกสู่ตลาดอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะพี่น้อง จังรอติดตามผล เดี๋ยวตอนมื้อใดที่เพิ่นเก็บฮอดมื้อครบกำหนดเดี๋ยวหมอลำทำเกษตร สิมาเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศ การเก็บฝักบัว ว่าฝักบัวในหนองนี่ท่วมหัวอีหลีบ่ รอให้เจ้าของเพิ่นลงมาเก็บซะก่อนนะคะ จังสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เดี๋ยวเราไปเบิ่งสนทั้งพูนค่ะพี่น้อง สนทั้งพูนค่ะสนทั้งเลาะคอกเป็ดพูนล่ะ ตามมาเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้อง เกือบท่วมหลังคาคอกเป็ดละค่ะ แบบหลายเลยค่ะเต็ม กำลังเป็นฟักแล้วก็มี กำลังขึ้นใหม่ก็มีค่ะ ทางใต้ก็สิเลี้ยงหอยค่ะพี่น้องหอยจูบหอยขมเฮานี่ล่ะ แบบหลายเลยแปลงนี้เฮาก็สิใส่ เลี้ยงไอ้ ปลาดุกน้ำนะคะพี่น้อง สิเลี้ยงปลาดุกน้ำ ย่างยากในจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวพามาเบิ่งฟักบัวค่ะ ฟักบัวฟักบัวค่ะ นี่ นี่ค่ะผลงานค่ะ นะคะ ฝักบัว รุ่นซ้ำนี้กำลังหวานค่ะนี่ รุ่นซ้ำนี่พ่วมฝักพ่วมหวาน ข้างล่างก็สิมีหอยค่ะ ก็สิมีหอยมีปลาดุกเลี้ยงไว้ในนี้นะคะ บรรยากาศค่ะบรรยากาศในป่าบัวค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจอยากได้พันธุ์ก็ทักเข้ามานะคะ หรือพี่น้องผู้ที่อยากมาเยี่ยมยามถามข่าว อยากมาเล่นนำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่หรือสวนหมอลำทำเกษตร พี่น้องก็ทักเข้ามาทางเพจ หรือทางเฟซบุ๊กส่วนโตกับอรุณีภูลสว่าง เดี๋ยวมาเบิ่งนาบัว มันสิเป็นตาได้เงินได้คำอีหลีบ่ เป็นตาลงทุนบ่คุ้มกับการลงทุนบ่เฮ็ดนาบัวกับเฮ็ดนาข้าวอันใดสิได้ ผลผลิตหลายกว่ากันก็จั่งค่อยมา พิสูจน์กันนะคะ ว่ามันสิออกหัวออกก้อยแนวใด แต่ว่าสำหรับหมอลำทำเกษตรการันตีได้เลยค่ะว่าคุ้มค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้คุ้มแฮงนะคะเพราะเขาออกออกดอกให้แบบหลายเลย ผลผลิตรอบนี้ คาดว่าคือสิได้ พอได้ใช้ญ้อนอยู่ค่ะพี่น้องพอได้ส่งลูกเรียนญ้อนอยู่ พอให้ลูกไปโรงเรียนญ้อนอยู่ดอกค่ะพี่น้องซ่อมเบิ่ง ค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวหมอลำทำเกษตรสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อ ตอนที่เก็บฝักบัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อรอติดตามทางช่อง YouTube ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจ้าเอาไว้คลิปหน้าจะค่อยพ้อกันสวัสดีจ้า